ห้องก็โกกซะดอกป้าเราเป็ดไปสั่ง เฮ็ด มาดิดูเป็นยัง ยังอะพี่ มาพี่ย่างมาย่างมาโตเป็นยังโตฮะ ขี้ดื้อวะตัวฮะผู้ได้ขึ้น ผู้ได้ขึ้นนะฮะ มาทิศหรือบ่ได้ขึ้น ฮะ จูน้องขึ้น โอ้ยดื้อเนี่ยบ่ดื้อไอ้ตัวนี้เนาะ
ลมลมมันเจ็บนะ
เออ
ลมมันแรงอย่างอื่น
โย่ แต่มันติงเลยบ่ว่าแต่ให้ดอก เสียห้ามพ่อไม่ติงฮะ คิดว่าเป็นไปซังแล้วโอ้ยตกใจเบิด
กันโจมขึ้นก็คูณ
เออดื้อเนี่ยบ่ดื้อแท้ป้าผู้ใดเฮ็ดหยังคือหอมคุ้มแท้
นางครัวไก่
นาง นาง สุกแล้วบ่เฮ้ย อ่าเป็นจังไดเอ้ยสบายดีอยู่บ่
สบาย
อ่า
อันนี้แหละนะว่า
เมื่อยเนาะ บ่ด้าก็จะดื้อหลายอย่าพาน้องไปตัวที่ไปตัวก็ได้
กันผู้หญิงกกคูณ
เออแนวดื้อแนวบ่ดื้อแท้
อืม
ให้ไปหากี่ซีบ่ไปตัวฮะ ฮัลโหลเท่าไหร่กี่ซีนี่นี่ฮะ บ่จักเลยด้ามานี่นี่ดูมานะเป็นอยู่ช้างน่ะในแข้งฮะ
ได้แพ้แล้ววันได้แพ้แล้ว
ฮะ เบิ่งรู้ได้แพ้แล้วบ่ฮะ แข้งเลือดเลย
ดื้ออีหลีเลย
คิดว่าเป็นไปช้างป้าตัวดังคนผู้ โอ้ยตกใจเบิด มาพี่ดูนะเป็นยังไงในแข้งนะมาพี่ดู
ยังให้โกกโกกอยู่ยังพากันปีนขึ้นอยู่
เออ มาเป็นดูเบื้องแข้งเป็นยังเลือดออกบ่
มา
มาพี่จะเอายาใส่ให้มานี่ เร็ว
ตัดทิ้งเลย
ยางพี่ว่าเคียนยังไง ยางพี่ตัวฮะ
เอาตัดแข้งตัดขาทิ้งเลยบัดดื้อก็ได้
เราติดตังค์
กบคู่นั้นสูงกว่าต่ำเด้แบบ
ติดกระบอกลงมา
โจมน้องขึ้นก็ได้
แล้วก็
ติดกระบอกลง
อ๋อสูตรไปสูตรมัน เท่กันเด้ บ่เบิ่งดูแข้งเป็นหยังแข้งมาพี่ดูย่างมาใกล้พี่ แข้งเป็นหยัง ฮะ เบิ่งแข้งเป็นหยัง เลือดออกบ่ ฮะ
มากินเลย
เบิ่งดูมาใกล้ดูย่างมาพี่ย่างมาย่างมา
มาให้น้ำเอาเบิ่งดู
มีเลือดออกบ่
ไงเนี่ยมาเนี่ยขึ้นขึ้นก็ขึ้นขึ้นบ่ย่าน
บ่ เลือดออกบ่บ่ ได้ไปโรงเรียนบ่บัดนี้ฮะ ฮะ ไปหยังคือบ่ไป นี่
บ่ได้เข้า
เอ้า
อาทิตย์เขาไปเขาเฮียแล้วมัน
บ่เข้าก็ไปเข้าโลดแหล้วเป็นไปซัง อ่าหน้ามืดหน้าหยังเนาะ เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย อืม แน่เย็กเพี้ยวเย็กเพี้ยวนี่มีเรื่องแล้วนี่ฮะ ฮะ
เออ
อ่าเอ้ยกินข้าวแล้วบ่
กินเลย
อ๋อเฮ็ดกับหยัง
จำแจ่วก็ผัก
แน่ นั่นเราอะ ยังมีเจียวมีเกลือกิน
โดย
อืม เมื่อยบ่มีเวลามาหาว่าสิมาหามื้อนั้นก็โอ๊ยย่างคืนก่อน เฮ็ดเวียก
แล้วเราเอาน้ำมา
เออ หาก็ใส่บาตรประตูวานนี่ ก็สิแล้วมื้อนี้แหละ ยังยัง สาบบันไดอยู่ สาบบันไดทางขึ้น อื
ปูตากะโล
ม จังว่าอยู่เด้ตากะโลจั่งใดตากะโลนะฟังเบิ่งก่อน ฟังเป็นเรื่องเป็นราวไปก่อนจักปูหรือบ่ปูยังบ่จักอยู่ หากมันทรงคือสิบ่ได้ปูดอกคิดว่า แล้วส่ำนี้แล้วก็แล้วแล้วพอละ อยู่กับข้าวกิน กินข้าวหยังแต่ละมื้อเอื้อย
จำแจ่ว
จ้ำแจ่วโอ้จักสิหากินหยังเนาะ
โดย
เดี๋ยวพอแล้วนางขาไก่เนาะนางเนาะ ใช่ล่ะพี่อ้ายไปไสล่ะ
ยายแมวบ้าน
เมื่อเฮ็ดหยัง
ไม่เทือนนะ
อ๋อเลาก็เป็นช่างบ่
กินกรรมกรเขา
ในมื้อเท่าไหร่เขามาก่อน
จักได้เอ้ยกับบ่จัก
เอาแล้วเว้าไปแล้ว
เพิ่นเบิกมาให้ เมียเพิ่นเทื่อแสนเทื่อสองแสน
โอ๊ย ได้น้อยแท้ คือไปเป็นทิศ แหน่ หวานเด้ฮะ แม่นซะบ่น่ะ ยังอยู่บ่ในในก็ได้ แหน่ ไวไปซังน่ะ ใบพันกีบมันเพราะมันยังเต็มบ่อรถแล้วสั่นใบละพันกีบถึงว่าแต่บ่อรถเถอะเต็มห้องกระสอบแล้วแต่ใบพันกีบฮะ
เออ
เออคิดว่าใบแสนใบหยังซั่นว่าใบพันกีบ
เจ็ดแสน เออ
อ๋อคิดว่าไปเป็นช่างเป็นหยัง
บ่
อื
เป็นของพวงเขา
ม
เป็นเฮ็ดน้ำรุงเพิ่นมา
อ๋อสินางใส่อยู่เฮือนบ่
นั่งกิน
นาง นาง
ได้ยินบ่
นอนหลับแล้วบ่จัก
เออนี่นะเออ
เอาถามเบิ่งสิมาถามว่า โอ้อย่าพูดบ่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 ต้องมานะว่าได้สิถามว่าสิถามเองโอ้ปิ้งไก่แล้วบ่ มิดสมอยแล้วนางเนาะอ่าตัวได้ครัวใหม่บ่บัดนี้ฮะอ๋อเป็นจั่งใดล่ะ
ฮะ
เป็นจั่งใด
อะไร
อ่าผัวไปไสแล้วผัว
บ่ได้
เอ้า
พวกมันผิวไปเลย
มื้อมาแล้วผัวน่ะ
แม่
อืมมาใส่ไก่นี่ฮะ
บักทิดข่า
ฮะ
บักทิดข่ามันเข้าเฮือน
เข้าเฮือนโอ้มันก็พอขาเลยขาขาตัวใหญ่เนาะทิศอื
กูที่จะนาย
ม แล้วก็
นะกูให้เลย
เออมันก็พอขาแต่ตัวใหญ่เลยขาโลดแต่ตัวใหญ่แต่ตะกี้ตัวน้อยจะขาเด้เมื่อแล้วบ่ผัว
เมื่อแล้ว
อ๋อเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่ เพิ่นได้มื้อเท่าใดไปเฮ็ดอยู่พุ่น
เขาให้แบบแล้วบ่น่า แล้วมุงหลังคาน่ะ สี่ล้านห้าบ่
อ๋อหากให้แต่ให้เอาที่ว่าให้เป็นวันนะบ่แม่นให้เป็นวันบ่
บ่ แบบเหมาเลย
อ๋อโดนแล้วบ่เฮ็ดเรือนหลังน่ะ
โดนแล้วไปเฮ็ดบ่อนอื่น ไปเฮ็ดเรือนหลังอื่นแน่ว่าไม้บ่พอไม้หากะมา
อ๋อ
หาก็เริ่มเฮ็ดตัว
สี่เลยสี่ล้านห้าก็บ่ฮอดหมื่นซ้ำเนาะมีแต่เจ็ดแปดพันหนึ่งประมาณประมาณเจ็ดพันอ่าที่ว่าให้เป็นวันนึกว่าเป็นหยัง
บ่ เขาจ้างแบบเหมาเลยอยู่พุ่น
อ๋อ บ่แบบเหมาบัดอัน แบบผัวก็เฮ็ด เฮ็ดเหมานำกันบ่ผัวก็ได้ว่าแนวใด อ๋อแล้วก็แบ่งให้กันบ่ ประมาณนี้อืม
มีห้าคนคนละคนหนึ่งละสี่ล้านห้า
อืม
นี่ห้า
อีกคนเด้ซะ
หึ
อีกคนเท่าใด
คนละสี่ล้านห้า
คนหนึ่งสี่ล้านห้า
นี่
เก็ตนะฮะกระไรอยู่นะ อ่า
สี่ล้านห้าห้าคน
สี่หมื่นประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นปลาย
ฮอดบ่สี่หมื่นปลายบ่ได้ฮอดเดะ
แปด
ห้าสี่ซาว ห้าสี่ซาวก็ซาวล้านก็อีกห้า มันก็ซาวล้านอัน สอง สองล้าน ห้า สี่ น่าสิประมาณสี่หมื่นแหละ ประมาณสี่หมื่น อืมเมื่อแบบเที่ยวไปเที่ยวมาบ่
คันแบบเรามีเวียกเราโทรลงมาก็ลงมา ลางเทื่อบ่มีเวียกก็บ่ได้ลงมา
อืม แล้วจักเดือนแล้วท้องหา
สี่เดือนสิเข้าห้าเดือนแล้ว
ห้าเดือนแล้วเนาะ ห้าเดือนโหสิประมาณนี้ สิลงนานี่บ่จักบัดนี้ฮะ
เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ด อ๋อ ผู้ใดได้สิเฮ็ดนาซอยบัดนี้เนาะ อ๋ออันนี้มันยากลูก หมอด่ากับหมอทิศเป็นดื้อบัดนี้ฮะพาขึ้นกกคูนกกไม้พู้น
ตีกันยาแล้วก็ไปหลีนำกัน
นะ
ตีกันแล้วก็ไปปีนกกไม้
อืมพอดีฮอดเดือนเจ็ดเนาะ
แม่น
เดือนเจ็ดอืมเดือนเจ็ดเดือนแปดพอดีว้าพอดี ช่วงดำนาพอดี ดำนาดำหยังแล้ว ยังคือมาเฮ็ดครัวอยู่นี่บัดเนี่ยเป็นจั่งใด
มันอันนั้น
อ๋อมันลมบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นมันล้มละหาบ่อนคัด
ดีแล้วมาเฮ็ดอยู่นี่มันดีกัน อันนี้ฟืนบ่หรือว่าหยังอะ ฟืน หามาไว้แล้วฟืนก็เนาะ อืม
มันก็ได้ทำ
เอาแหล้วส่ำนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวเมื่อก่อนเฮ็ดเวียกยังบ่แล้วอยู่
โดย โดย
หน้าบูดจุลู่แท้ หึ ดื้ออยู่บ่โต อิหยังเฮ็ดแข้งผ้าบ่ ฮะ
แชร์มาเบิ่งด้วย
ผ้าบ่จักเฮ็ดแข้งนี่ฮะ
เอาลงมาเบิ่งสิพาเบิ่งนี้
อ้าเมื่อยเด้
เลิก
โอ้แบ้จักโตเลยเอ้ยแบ้เจ้า
สองตัว
อืม
ได้สี่ตัวแล้วก็นอกโลก
อืม
ตายบาง
ตายเนาะ
ตายสองตัวละ แม่หนึ่งได้สามลูกมัน
อืมอืม
มันนี่มาครบตายตัวหนึ่ง
อืม บ่แล้วแต่ หมากับแบ้นี่มักกันคือหยังนี่
มากเลยนะ
โอ้มันมีหวานไผ่เนาะอยู่นี่ก็เลย บ่แม่นนะหวาน
ว่านหางจระเข้
เออหางจระเข้ ยังเพิ่นมีงานบ่นี่นี่ฮะ
งานแจกมันทั้งหมด
อืม คือแจกดุเนาะซุมื้อเนาะ
แจกแล้วนะเราน่ะมือเก้าคำนี่ อันเดือนสี่ออกไม่เก้าคำนี่แจกบัตรนาว
อืม อืม
อันนี้
อาลมลมแท้
เดือนสองเดือนสี่ออกไม่สองคำนี่กระดอง เดือนเงินน่ะ ถามนี้ถามเงินสานางดีเงินจะช่วย
อยู่บ่เคยหลังนี้บ่
เออ
อ๋อ ดอกไผ
ดอกสุดท้ายอันโดนตายนี่
อืม
ดอกกันซ้ำลูกสมัย
อือๆ มาเมื่อก่อนเอ้ยมาเฮ็ดเวียกก่อน
เลย
เฮ็ดให้มันแล้วก่อนเฮาก็ได้ เออเดี๋ยวมื้อหน้าสิมายามใหม่
เข้าบ้านแน่นอนว่า
แล้วแล้วเข้าบ้านนะ กันไดสาบกันได แล้วแล้วเข้าบ้าน เมื่อก่อน ฟ้าวเฮ็ดเวียกให้มันแล้วก็สิเมื่อหนีกันเฮาก็ได้ เมื่อยคือกันเฮาก็ได้ อามาเยี่ยมเอื้อยหวานตาเพิ่นพี่น้อง มาแบบคุลุกคลุกคลแหน่มื้อนี้เห็นเสียงฮ้องดังก็เลยมาหาเพิ่น อ่าอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับบ่ได้มาใกล้ๆนี่นี่ รั้วใกล้กันหนึ่ง อ่ะไปแล้วพี่น้องสุขสุขคนเนาะสุขสบายดีเด้อ สุขสบายดีพี่น้องยังบ่ได้สวัสดีจบคลิปแหละ อ่ะพ้อกันใหม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง เพิ่นน้องอ้ำก่อนเนาะต่อว่า ยังท่าสบุญมาเพิ่นว่าสิเข้ามามื้อนี้ยังขม้อยอยู่ ถ้าเพิ่นมาเพิ่นมาจ่ายเงินยังบ่มาอยู่ อ่าส่ำนี้แหละนะเสียงตู้ก็ดังๆพี่น้อง